จริยธรรมร้ายแรงปมคลิปเสียงคุยสมเด็จฮุนเซนพร้อมคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ
ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว รัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ
อดีตนายกแพทองธารน้อมรับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญยืนยันทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของชาติและประชาชนมาโดยตลอด
ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะคะ ความตั้งใจอย่างแท้จริง ไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกไป ดิฉันเองไม่ได้ขออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวดิฉันเองเลย ก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนอีกครั้ง
เกาะติดตั้งรัฐบาลชุดใหม่เพื่อไทยภูมิใจไทยวัดพลังหลังแพทองธารหลุดเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เก้าข่าวค่ำสำนักข่าวไทย อสมท กับคุณกุลธิดาพงษ์แจ่ม และดิฉันสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะ
วันนี้เราพบกันนะคะวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนคุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันที่ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยอีกแล้วนะคะที่วันนี้ทางศาลรัฐธรรมนูญมีมติ หกต่อสาม ค่ะถอดถอนนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งรวมถึงครม.ก็พ้นทั้งระบบเลยนะคะก็พ้นทั้งคณะเลยและเดี๋ยวตอนนี้แหละเป็นสิ่งที่ต้องจับตานะคะว่าเอ๊ะตกลงแล้วเพื่อไทยจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลต่อแล้วจะจัดตั้งได้ไหมเสียงจะพอหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ภูมิใจไทยเขาวัดพลังแล้วนะคะ
อืม ค่ะ คือถ้ายังจับมือกันเหมือนเดิมเนี่ยยังยังในขั้วรัฐบาลเดิมไปต่อได้
อืม
ก็จะดูจากที่หลังจากที่มีคำวินิจฉัยคำตัดสินออกมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยืนแถลงข่าวร่วมกันนะคะ กับนายกก็ยังดูเหมือนว่าอยู่กันครบ
ค่ะ
แต่ว่าระหว่างนี้ล่ะค่ะตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ จนถึงค่ำๆมีการไปพูดคุยหารือเดินเข้าออกกันหลายพรรคเลยนะเดี๋ยวผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
อืม
ติดตามบรรยากาศล่าสุดมาฝากกันในแต่ละจุดด้วยนะคะ
ค่ะโดยเฉพาะจุดที่พรรคภูมิใจไทยเดินทางไปหาพรรคประชาชนเพราะว่าพรรคประชาชนเขามีเงื่อนไขนะคะล่าสุดเนี่ยเห็นมีข่าวแว่วๆมาว่าไอ้เงื่อนไขสามข้อนี้พรรคภูมิใจไทยรับข้อเสนอด้วยแต่จะเป็นจริงหรือไม่เดี๋ยววันนี้ผู้สื่อข่าวเราอยู่ในพื้นที่กันนะคะวันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะผ่านทางอีกหนึ่งช่องทางค่ะ
อืม
Facebook Live สำนักข่าวไทยตอนนี้กำลังไลฟ์สดกันอยู่เข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะแต่ว่าเริ่มข่าววันนี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองร้อนติดตามเรื่องนี้กันค่ะ